เฮียเฮียเพิ่งออกรถใหม่เดี๋ยวเด็กที่บ้านมองโบมีชุดเครื่องเสียงราคาประหยัดไหม
เดี๋ยวจัดให้ครับตามผมมาเลยครับ ชุดนี้นะได้ทั้งชุดลำโพงคู่หน้าคู่หลังแล้วก็ยังมีตัวนี้ด้วย
โอ้คู่หน้าคู่หลัง นี่มันเตาแก๊สปิกนิกไหมเนี่ยเอาไว้ตั้งแคมป์ป่ะเนี่ย
เป็น sub ของ Axon Power Bass นะครับตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยให้พลังเบสหนักแน่นมากๆ
อ๋อเป็นเบส very good
เป็น sub ที่มีแอมในตัว
โอ้เฮียนี่อะไรเนี่ย power bank มาเนี่ยแถมฟรีไหมเนี่ย
ตัวนี้สำคัญมากเป็นตัวแบ่งแยกมิติเสียงให้ชัดเจนขึ้นชุดนี้เนี่ยลำโพงเราจะให้เป็นของ Mercury นะครับเป็นลำโพง phase plug แท้หัวจรวดอย่างดีเลย
แล้วถ้าผมติดไปนี่มันจะหลุดประกันไหม
ไม่มีปัญหาพวกนี้นี่ติดตั้งได้สบายครับเรามีความชำนาญสูงคู่หลัง3ทางด้วยของ Mercury ทั้งเซตเลยนะครับ
โอ้เฮียติดชุดนี้นี่เด็กแถวบ้านไม่มองโบใช่ไหมเฮีย
ชุดนี้ใช้งบเพียง 15,900 นะ
15,900
ยังถูกไม่พอใช่ไหมเอามาดูชุดนี้กันครับ
เอามีอีกแล้วเฮีย
ชุดนี้เลยลำโพง Infinity by Harman คู่หน้าพร้อม Power Bass 10 นิ้วใช้งบเพียง 9,900 บาทเท่านั้นเอง
9,900 บาทคือพร้อมติดตั้งเลยใช่ไหมครับ
พร้อมติดตั้งเลยครับ จัดให้เลยมาติดเลยไหมครับคันนี้ครับมาของมีพร้อมติดเลยนะครับ
เฮีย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 นี่ไม่ใช่รถผมรถผมคันนู้น
อ้าวเหรอคันนี้เลยเหรอ
คันนี้เลย
โอ้ขับรถขนาดนี้มาติดราคาประหยัดทำไม
โอ้โหประหยัดของผมนี่ผมหมายถึงแบบแสนสองแสนนี่ผมเอาเงินมาเต็มกระเป๋าเลยนี่
งั้นเดี๋ยวเฮียจัดให้